เป็น finfluencer ทาง TikTok เนี่ยจำเป็นต้องเต้นไหมบอกเลยว่าไม่จำเป็นนะคะ แต่ถ้าอยากจะเต้นก็เต้นได้ค่ะ และลูกกอล์ฟเองก็เคยเต้นด้วยนะคะ ถ้าไม่เชื่อไปดูคลิปนี้กันเลยค่ะ
และฉันขอแค่เธอได้โปรดฟังไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะหายไป
สิ่งที่ลูกกอล์ฟต้องการจะบอกเลยก็คือเพื่อนๆสามารถสนุกได้นะ แม้เราจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการเงินเราเป็นช่องการเงินก็ตาม แต่เราสามารถทำช่องของเราให้เป็นแนวไลฟ์สไตล์เป็นวาไรตี้ก็ได้ด้วยนะ ยกตัวอย่างเช่น เวลาที่ลูกกอล์ฟออกไปพบลูกค้าข้างนอกนะคะนัดตามร้านอาหารหรือคาเฟ่ต่างๆเนี่ยลูกกอล์ฟก็สามารถทำเป็นคลิปแนวท่องเที่ยว แล้วก็บอกว่าเราออกมาทำงาน มาพบลูกค้าเนี่ยก็ได้นะคะ สิ่งที่ลูกกอล์ฟต้องการจะบอกเลยก็คือเราสามารถสนุกได้นะคะ แม้ว่าเราจะเป็นช่องเกี่ยวกับการเงินก็ตามค่ะ สิ่งสำคัญเลยนะคะ ก็คือเราจะต้องมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองค่ะ อย่างเช่นเวลาลูกกอล์ฟจะออกไปไหนนะคะ ลูกกอล์ฟก็จะมีเสื้อแบรนด์พอดีวันนี้ไม่ได้ใส่นะคะ จะเป็นเสื้อสีขาวสกรีนลูกกอล์ฟจอมวางแผนนะคะ เพื่อบอกว่าเนี่ยแหละเรามาจากช่องลูกกอล์ฟจอมวางแผนนะคะ มีเอกลักษณ์ที่ไปไหนมาไหนคนก็จดจำเราได้ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะช่วยให้ช่องของเราเนี่ยมีชีวิตชีวาและน่าติดตามมากขึ้นค่ะ ได้สาระความรู้แบบนี้ไปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์คลิปนี้ออกไปให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะคะ